สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้ป้าพาไปฉีดวัคซีนจ้า พาชมบรรยากาศตามทางจ้า บรรยากาศตามทางตอนที่ว่าขับรถไปแล้วก็เนี่ยมุมบรรยากาศก็ท้องถนนแล้วก็ด้านข้าง ข้างถนนต่างๆอะจ้ะ ก็ไปฉีดตรงนี้จ้ะ ตรงอะไรเขาเรียกสภากาชาดไทยหรือว่าอะไรป้ากันลืม ไม่ใช่ลืมแต่เรียกไม่ถูก ประมาณนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันจ้ะ วันนี้ก็นั่งรถถ่ายไปเรื่อยๆจ้ะ บรรยากาศกรุงเทพป้าก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตรงไหนเป็นตรงไหนกรุงเทพอะนะ แต่ไปทางนู้นแล้วจ้ะ ทางสภากาชาดไทยอะไรประมาณนั้นจ้ะ ฉีดวัคซีนเข็ม3มาวันนี้ พอกลับมาถึงที่พักก็อัดคลิปวิดีโอเลยจ้ะทุกคน ป้าขออภัยอีกแล้วจ้ะ พูดตะกุกตะกักแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงตอนบรรยากาศตามทางที่ว่าขับรถมองตามทางไปเรื่อยๆก่อน กรุงเทพมุมแบบนี้ก็นั่นนะ ท้องถนน มองไม่เห็นนะจ๊ะ ป้าถ่ายด้านข้างจ้ะวันนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มเหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็จะเป็นบางช่วงที่ว่าร้อน ป้าไปฉีดตั้งแต่ฉีดวัคซีนตั้งแต่ประมาณ 11 โมงเช้าอะ 10 โมงเช้า 11 โมงเช้าอะ กว่าจะฉีดเสร็จก็ประมาณเที่ยงบ่ายโมงอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ ตอนนี้ป้าก็ถ่ายบรรยากาศท้องถนนก็ไม่ใช่นะ ด้านข้างอ่ะ นี่เข้ามาแล้วจ้ะ เข้ามาด้านใน สภากาชาดไทย ป้าจะพูดถูกหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยนะ แต่ว่า เดี๋ยวมันมีนั่นอยู่ นี่จ้ะ ป้าก็เดินเล่นอยู่ เดินคอยเนาะ ไม่ใช่เดินคอยสิ ฉีด วัคซีนเสร็จแล้ว ก็ มาเดินเล่นจ้ะ บริเวณรอบๆนะคะ รอบๆที่ว่าป้ามาเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ป้าไปก็คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จ้ะ เพราะว่า ป้าไปเขาเรียกว่าไปสายอะเนาะ ตรงนี้เขาก็จะมีนะคะ ด้านในเนี่ยสวนงู เนี่ย เป็นป้ายสัญลักษณ์นะ สภากาชาดไทยไหมแบบนี้นะ ป้าก็ไปแบบว่าตื่นมาก็ไปเลยไง ก็มึนๆ ลูกสาวพาไป เนี่ยอยู่ติดกันเลยอ่ะ อยู่ติดกันเลยจ้ะทุกคน นี่ป้าก็ถ่ายตึกเก่าๆนะ ก็จะเป็นตึกเก่าป้าก็ชอบนะ เพราะว่า เป็นคล้ายๆโบราณนะนะ เนี่ยจ้ะ จะเป็นที่ตรงนี้จ้ะ ที่ป้าฉีด ป้านั่งฉีดอยู่ ฉีดวัคซีนนะนะ ป้าก็ไม่ได้ขยายรูปใหญ่ๆนะข้างในนั่นน่ะ อันนี้ก็บริเวณรอบๆจ้ะ นี่จ้ะ ป้ายังมองไม่เห็นเลยว่าพ.ศ.เท่าไหร่นะ ก็เขียนเลขไทยไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกโบราณเนาะด้านหลังจ้ะตรงนี้ สวยดีป้าก็เลย เก็บภาพมาจ้ะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังจ้ะ เหมือนอยู่ในอดีตเลยป้าชอบอันนี้ น่าจะนานแล้ว เขาคงบูรณะใหม่เนาะ ในนี้เขาก็จะมีเนี่ยจ้ะ มีสวนหย่อมจ้ะ ป้าก็ เดินดูเพลินๆ ก็ผ่อนคลายสวยดีจ้ะ เสียงน้ำไหลก็ ผ่อนคลายแล้วก็มีคนมานั่งรอจ้ะ นั่งรออยู่ไม่มากจ้ะ เป็นสวนหย่อมด้านในเนี่ยจ้ะ ที่ป้ามาฉีดวัคซีนเข็ม3มาจ้ะ เชิญชมดูบรรยากาศกันนะจ๊ะทุกคน บรรยากาศวันที่ป้าไปฉีดวัคซีนเข็ม3จ้า ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบายทุกคน ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า